นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ความสุข ยามเช้าเช่นนี้ บดินทร์มักจะออกเดินเล่นตามประสาคนสูงอายุ วันนี้ลูกตาลไปเรียนหนังสือ บดินทร์จึงได้โอกาสฉายเดี่ยว เมื่อเดินครบหนึ่งชั่วโมงก็หาที่นั่ง จากนั้นก็ชื่นชมกับบรรยากาศอันแสนดี ผู้คนที่ไม่ต้องไปทำงาน หรือมีเวลาไม่รีบเร่ง ก็ล้วนแต่ทำเหมือนกับบดินทร์ คือการนั่งลง จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เข้าปอด บดินทร์ไม่นึกว่าจะเจอคุณที่นี่ ปิติ บดินทร์ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเจอแฟนเก่า เขากับปิติเลิกรากันมานานแล้ว ปิติยังหล่อเหลาในสายตาของบดินทร์เสมอ พลันนั้นเกิดความอึดอัดขึ้นมา เมื่อปิติไม่ได้มาคนเดียว หากแต่มากับภรรยา เพราะคนทั้งคู่นั้นดูท่าทางสนิทชิดเชื้อเป็นอย่างยิ่ง กัลยาครับ แฟนเก่าของผม บดินทร์ ปิติบอกอย่างไม่อาย ปิติกับกัลยาแต่งงานกันมาเกือบจะสามสิบปีแล้ว หลังจากที่เลิกกับบดินทร์แฟนหนุ่มคนเดียวรักคนสุดท้ายของชีวิต ปิติใช้ชีวิตตามกรอบของสังคม เขาแต่งงานกับผู้หญิง แทนที่จะใช้ชีวิตแบบคนรักร่วมเพศ แม้จะคบหากับบดินทร์ทว่าปิติไม่เคยเกินเลยกับอีกฝ่าย หากจะว่าไปแล้ว ปิติรักผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเลิกรากันในที่สุด ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณบดินทร์ กัลยาทักทาย และเมื่อบดินทร์ตอบรับ นางก็เลยส่งยิ้มให้ นางจูบแก้มสามีแล้วกระซิบว่าให้คุยกันไปก่อน ส่วนตัวเองจะไปหากาแฟดื่ม ปิตินั่งลงข้างบดินทร์ถามไถ่ว่าสบายดีหรือเปล่า ซึ่งบดินทร์ก็ตอบกลับว่าสบายดีมาก ไม่นึกว่าจะเจอกันที่นี่ สงสัยคงเป็นโชคชะตาให้ผม ขอโทษนะบดินทร์ ผมขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจ ปิติมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่อ่อนโยน นั่นเหรอ คนที่คุณรัก คนที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจไปจากผมนะปิติ ปิติมองตามร่างของภรรยาที่เดินไปอีกทาง เขาส่ายศีรษะ ก่อนจะหันกลับมามองบดินทร์ ชบา ผมตกหลุมรักชบา คนที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณ ผมเข้าหาคุณเพราะว่าผมชอบชบา แต่พอได้คบกับคุณแล้ว ผมกลับมีความสุขเหมือนกัน ผมไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยคุยกับคุณต่อไป และมีความสุขมากนะ ที่ผมได้อยู่กับคนที่ผมรักทั้งสองคน ฝ่ามือของบดินทร์ชื้นไปด้วยเหงื่อ เขามองปิติด้วยดวงตาเย็นชา คุณ คุณคุณได้นอนกับชบาไหม เสียงของบดินทร์กระท่อนกระแท่นเหลือเกิน มีหลายครั้งที่เขาพาปิติไปค้างคืนที่บ้านของเพื่อนสนิท เขาคิดว่าปิติเป็นเกย์ไม่ได้มีจิตพิศวาสเพศหญิงเหมือนเช่นเขา ดังนั้นบดินทร์จึงไม่เคยคิดหวาดระแวงหรอก จำคืนที่เราปาร์ตี้ได้ไหม คืนนั้นที่บ้านชบา เราเมาหนัก คุณหลับ ส่วนผมต้องดูแลชบาที่กำลังคึก เราสองคนมีอะไรกัน มันลางเรือน แต่ผมก็จำได้ชัด แล้วหลังจากนั้นคุณก็เลยขอห่างกับผมใช่ไหม บดินทร์ถามกลับ ซึ่งปิติพยักหน้า ใช่ คุณนอนกับชบากี่ครั้งปิติ บดินทร์รู้สึกอยากจะร้องไห้เหลือเกิน แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว ผมรู้สึกผิดมากเลยนะบดินทร์ แล้วคุณได้คุยกับชบาไหม บดินทร์ลุกขึ้นยืน เขารู้สึกรังเกียจผู้ชายคนนี้ ไม่ ผมละอายเกินกว่าจะคุยกับชบา แต่ผมยืนยันได้นะ ผมไม่ได้ข่มขืนชบา ชบาเป็นคนเริ่ม เราต่างคนก็ต่างเมา แล้วเสียงผลักก็ดังขึ้น เป็นเสียงที่บดินทร์ต่อยปิติ จากนั้นก็รีบเดินจากไป บดินทร์ไม่สนใจแม้กระทั่งเสียงเรียกของอีกฝ่าย ช่างแม่ง ปล่อยให้มันนอนเจ็บอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว บดินทร์หายใจหืดหอบ เขาเดินกลับมาถึงห้อง จากนั้นก็ทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาตัวใหญ่ คืนนั้นที่ปิติว่าก็มีคืนเดียวนั่นแหละ ปกติพวกเราไม่ค่อยกินเหล้าเมายาหรอก จะมีแค่วันนั้น เขาช่างโง่เหลือเกิน มิน่าล่ะ ชบาจึงได้ทำหน้าแปลกๆ ชอบทำหน้าสำนึกผิด และเหมือนเพื่อนเขาจะพูดอะไรบางอย่างออกมาเสมอ แต่สุดท้าย ชบาก็ไม่กล้าสารภาพกับเขา จนกระทั่งเราห่างเหินกันในที่สุด บดินทร์จำได้ว่า วันนั้นตื่นมาปิติก็ไม่อยู่ ส่วนชบานำอาหารเช้ามาเสิร์ฟ สีหน้าชบาไม่ค่อยดีนัก เพื่อนเขาอาจจะรู้สึกผิด เจ้าตัวไล่เขากลับบ้าน และคืนนั้นชบาก็โทรหาเขาอีกครั้ง อีกฝ่ายมีท่าทีอึกอัก เหมือนจะพูดอะไรก็หลายรอบ แต่สุดท้ายชบาก็วางสาย ชบาก็คงกลุ้ม จากนั้นก็ออกไปดื่มเหล้าที่โรงแรม จนกระทั่งเผลอไผลไปมีอะไรกับเจ้าสัวทวีเข้า พอตื่นมาชบาโทรเรียกให้เขาไปรับ คืนแรกมีอะไรกันกับปิติ และคืนต่อมามีอะไรกันกับทวี ถ้าอย่างนั้นมีความเป็นไปได้ว่า ลูกตาลอาจเป็นลูกของปิติ บดินทร์รีบยกมือขึ้นทาบอก มีความเป็นไปได้สูงมาก หลังจากที่เกิดเรื่องกับเจ้าสัวทวี เขามั่นใจว่าชบาไม่ได้มีอะไรกับใครคนอื่น ลูกตาลแพ็คของเรียบร้อยสำหรับเอาไปบริจาคและอีกส่วนสำหรับกลับเมืองไทยอาทิตย์หน้าเธอจะสำเร็จการศึกษาแล้วดวงตาคู่หวานมองกล่องของใช้ที่ใหม่อยู่และสามารถใช้ได้อีกเธอจะเอาของพวกนี้ไปให้ลุงบดินทร์เป็นของที่อีกฝ่ายจะได้ใช้ประโยชน์แม้กระทั่งรถยนต์ที่ลุกซื้อให้เธอไม่อยากขายจะปล่อยให้ลุงบดินทร์เอาไว้ใช้ สัญญาณจอที่หน้าห้องบ่งบอกว่ามีคนมาเพราะจอดิจิตอลขึ้นสัญญาณลูกตาลเดินไปรับเพื่อนสนิทของมารดาบดินทร์มีขนมหรือผลไม้ติดมือมาฝากเสมอ มะม่วงดองเธอดีใจมากรู้สึกอยากรับประทานพอดีลูกตาลหยิบมาเอาไปเทใส่จานจากนั้นก็ทำพริกเกลือมาอีก ห้องโล่งแล้วนี่ บดินทร์กวาดสายตามองห้องที่แทบไม่เหลืออะไรแล้ว ค่ะนี่กำลังจะเอาของไปให้พอดีส่วนกล่องทางโน้นจะเอาไปบริจาคนะคะ ลูกตาลชี้มือไปที่กล่องมากมายหากแต่จัดเป็นโซนเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ว่าแต่ หนูไม่อยากรู้เรื่องพ่อของหนูหรอ บดินทร์ลองถามลูกตาลดูอยากช่วยหลานให้ถึงที่สุดถ้าเกิดมันคาใจอีกฝ่ายเขาก็อยากจะช่วยคลายปมให้เพราะตอนนี้บดินทร์รู้แล้วว่าปิติอาจเป็นบิดาของลูกตาลเขาเชื่ออย่างยิ่งว่าชบาไม่นอนกับใครมั่วซั่ว ลูกตาลจิ้มมะม่วงดองกับพริกเกลือเข้าปากเธอทำหน้าเปรี้ยวซีดสะใจจากนั้นก็กินเข้าไปอีกหลายคำก่อนที่เธอจะเบ้หน้าเพราะมันเริ่มเปรี้ยวจนเข็ดฟันแล้ว อืม เออไม่อยากค่ะลุงบดินทร์ไม่อยากรู้แล้วพ่อจะเป็นใครก็ช่างเถอะหนูไม่ใส่ใจหรอกหนูเกิดมาโดยไม่มีเขามาตั้งแต่แรกนี่คะข้าวสักเม็ดเขายังไม่เคยมาป้อนเข้าปากแล้วหนูจะต้องสนใจไปทำไมล่ะ น้ำเสียงของลูกตาลนั้นไม่ได้จริงจังหรอกเป็นเชิงติดตลกเธอพอแล้วกับการทำให้ตัวเองสับสนเพราะเธอไปเชื่อคำบอกของแม่ในวันที่ท่านสิ้นแม้จะมีผลตรวจมายืนยันจากลูกหลายปีแต่เธอก็ยังเอาคำสั่งเสียมาฝังในสมองว่าเจ้าสัวทวีคือบิดาแท้ๆและแทนที่จะลบคำสั่งของสมองนั้นด้วยการเผชิญหน้ากับเจ้าสัวเล่าความจริงทั้งหมดให้ท่านฟังหรืออย่างน้อยลูกตาลก็หาทางตรวจ ดี เอ็น เอ ตามที่ลุกบอกกระนั้นเธอกลับนิ่งเฉยพยายามจะลืมมันนี่ถ้าหากไม่มีลุงบดินทร์ลูกตาลก็คงกังวลใจทุกครั้งเพราะนึกถึงคำสั่งเสียของมารดาขึ้นทว่าตอนนี้ความรู้สึกเหล่านั้นหายไปหมดแล้วหายไปพร้อมกับความโล่งอกเพราะเธอไม่ใช่ลูกของเจ้าสัว จริงเหรอหนูคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ บดินทร์ถามหลานย้ำอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ไม่มีอะไรจะจริงมากเท่านี้แล้วค่ะ ช่างมันเถอะ หนูก็คงแค่ ขอบคุณที่เขาทำให้หนูเกิดมาก็เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ลูกตาลคิด เขาก็มีความดี เพราะเขาทำให้เธอเกิดมา ส่วนต่อจากนั้น ทางใครทางมัน เธอมีชีวิตของเธอ ส่วนพ่อก็มีชีวิตของเขา อยากจะรู้ไปทำไมว่าใครคือพ่อ บางทีเขาอาจจะมีครอบครัวของตัวเองอยู่แล้ว เหมือนกับเธอที่กำลังจะสร้างครอบครัวกับลูก งั้นลุงก็เบาใจแล้วล่ะ บดินยกมือลูบหัวหลาน ถ้าลูกตาลไม่อยากสนใจอดีต ตัวเขาเองก็จะไม่ใส่ใจมันเหมือนกัน ก็ทุกวันนี้เราต่างคนก็ต่างมีความสุขดีแล้วไม่ใช่หรอ อย่าลืมวันแต่งงานของหนูนะคะ ลูกตาลยิ้มให้กับคุณลุงอันเป็นที่รัก เธอรู้แล้วทำไมมารดาถึงได้สนิทกับลุงบดิน ก็เพราะลุงแสนดีแบบนี้ เขาดูแลเธอเหมือนพ่อแท้ๆคนหนึ่ง ไม่ลืมหรอก ลุงจะไปส่งหนูเข้าหอแทนชบา บดินยิ้ม นึกไปถึงเพื่อนสนิทที่ลาจากโลกไปก่อน ชบา
ชบา
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
หนูลูกตาลกำลังจะแต่งงานแล้วนะ
หนูลูกตาลกำลังจะแต่งงานแล้วนะ
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แกจะได้อุ้มหลานแล้วล่ะ
แกจะได้อุ้มหลานแล้ว
ในห้องประชุมของมหาวิทยาลัย ดวงตาสีครามกำลังมองร่างบางในชุดครุย ลูกตาลกำลังรับใบปริญญาอยู่ ลุกปรบมือเสียงดังเมื่อถึงคราวของคนรัก เขาหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเอาไว้ ด้านลูกตาลก็ใช่ย่อย เธอหันหน้ามายิ้มให้กับเขา ซึ่งลุกนั่งอยู่บนที่นั่งชั้นสอง ลูกตาลยกมือขึ้นตบที่หน้าอกของตัวเองเบาๆ อันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายว่า ฉันทำได้ ฉันเก่ง และลุกคือกำลังใจของฉัน หลังจากเสร็จพิธี ลุกหอบดอกไม้ช่อสวยเข้าไปให้ว่าที่ภรรยา เขาคว้าเอาร่างเล็กมาจูบจนหนำใจ มอบจุมพิตหวานๆ เพราะวันนี้นั้นเจ้าตัวมีราศีของท่านรองประธานบริษัท อัศวธาดาต้องมีคนคอยช่วยดูแล และลุกไว้วางใจลูกตาล ให้เธอมาเป็นหุ้นส่วนในทุกเรื่องของชีวิต ยินดีด้วยนะ เธอเก่งที่สุดเลย ขอบคุณมากค่ะ หลังจากจูบแสนหวานผ่านพ้น ลูกตาลได้รับอ้อมกอดอันแสนอบอุ่น เธอลูบหลังเขา ซึมซับเอาความรู้สึกสุขใจ ตั้งแต่กลับมาเข้าใจกัน เราทั้งสองต่างไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้ง อาจเป็นเพราะวัย และอดีตคอยย้ำเตือนให้เราระลึกได้ว่า หากคราวนี้ไม่ตั้งสติแล้วแก้ปัญหา บางทีเราสองคนอาจจะต้องจากกันไปตลอด ฉันรักเธอ ฉันรักคุณไม่น้อยกว่ากันเลยค่ะ เธอควงแขนเขาเดินออกไปจากมหาวิทยาลัย ความสำเร็จอีกขั้นกำลังพัดผ่าน และมีความสำเร็จอีกมากมาย มันกำลังรออยู่ที่เบื้องหน้า ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก หรือครอบครัว เชื่อสิ ลุกกับลูกตาลจะจับมือกัน ช่วยกันประคองชีวิตไปจนถึงฝั่งฝัน แล้วนี่คุณลุงไปไหนหรอคะ เตรียมอาหารรอที่ห้อง บอกว่าอยากจะเลี้ยงส่งเธอ เขาเปิดประตูให้คนรัก ก่อนจะพายานพาหนะรูปร่างโฉบเฉี่ยวออกไปบนท้องถนน คล้องแขนฉันเอาไว้หน่อยสิ เขาสั่ง ลุกพึ่งมาถึงตอนตีห้า ยังไม่ทันจะได้กอดได้หอม ลูกตาลก็ตื่นแต่เช้ามามหาวิทยาลัย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้ารับปริญญาบัตรซะก่อน แม้กระทั่งอาบน้ำ ตอนนี้ลุกยังไม่ได้อาบสักนิด แต่ไม่เป็นไร เพื่อเมีย เราทำได้ทุกอย่าง กอดกันหน่อยก็ไม่ได้หรอ เขาทำหน้ามูทู่ เริ่มจะส่งเสียงงอนแล้วนะ ทำไมถึงอยากให้กอดล่ะคะ ก็เพราะว่าคิดถึง ไม่ได้มาหาตั้งหลายเดือน ต้องรีบเคลียร์งาน จะได้พาเธอไปเที่ยวสักสองสามอาทิตย์ เป็นการอำลาความโสด รูปหล่อหมื่นล้านแบบฉันเนี่ย ไม่ได้คิดจะอยากแต่งงานกันง่ายๆหรอกนะ เธอคล้องแขนลุกเอาไว้ทันที ลูกตาลยิ้มหวาน คนอะไร นึกอยากจะยกยอตัวเองก็ไม่สนใจใครทั้งนั้น แต่ก็อย่างว่า ลุกอัศวธาดา หล่อแถมรวยจริงๆนั่นล่ะ มันไม่ได้ผิดกับคำกล่าวของเขาแม้แต่น้อย หอมแก้มด้วยสิ เขาบอก ขณะสายตาจับจ้องอยู่บนถนน พอริมฝีปากสีชมพูเข้มประทับลงบนแก้ม ชายที่ตั้งใจทำงานมานานหลายเดือนก็ยิ้มร่า ไม่เพียงเท่านั้น ยังหันมาจูบลงบนกระหม่อมของเธออีก รักเธอครับ แล้วฉันจะรักคุณดีไหมนะ ลูกตาลเย้าแย่อีกฝ่าย ลองไม่รักดูสิ พ่อจะเสกเด็กเข้าท้องเลยคืนนี้ คนบ้า ชายหาดของฮาวายไม่ได้เงียบสงบ นักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆหลั่งไหลเข้ามาอาบแดดและเล่นน้ำทะเล ลุกกับลูกตาลเองก็เหมือนกัน ทั้งสองกำลังอาบแดดอยู่บนเตียงผ้าใบ ซึ่งห่างไกลจากผู้คนประมาณนึง เขาสวมกางเกงว่ายน้ำสีขาว ส่วนเธอก็สวมชุดว่ายน้ำแบบวันพีซ หากแต่เป็นวันพีซที่เว้าด้านหลังและด้านข้าง จนสามารถเปิดเปลือยผิวขาวอมชมพูได้ นั่นเรียกความไม่พอใจจากใครบางคน กระทั่งลูกตาลเกือบไม่ได้ออกมารับแดดยามเย็นซะแล้ว ลูกคะ มาทะเลทั้งที คุณจะไม่ให้ฉันใส่ชุดว่ายน้ำเลยเหรอ เธอถาม จากนั้นก็ลุกขึ้นมานั่งหย่อนขา เอามือจิบน้ำมะพร้าวเย็นชื่นใจขึ้นมาดูด เป็นการผ่อนคลาย ก่อนจะกลับไปเจอเรื่องวุ่นวาย ไหนจะงานแต่ง ไหนจะเรื่องการวางแผนการมีลูก และสุดท้าย การรับตำแหน่งรองประธานบริษัท เชอะ พอหนุ่มกล้ามโตผินหน้านี้ ลุกสวมแว่นตากันแดด ปกปิดสายตาห่วงของของตัวเองเอาไว้ ตอนแรกกะว่าจะไม่ลงมาหรอก แต่พอเห็นหนุ่มญี่ปุ่นหลายคนเอาแต่มองลูกตาล แล้วว่าที่สามีคนเนี้ย ปล่อยเธอเอาไว้ได้ที่ไหน เขาต้องหอบผ้าคลุมลงมาด้วย จากนั้นลุกก็มัด แล้วก็ม้วน แล้วก็พันตัวแม่สาวช่างยั่ว ไปเล่นน้ำก่อนดีกว่า สองชั่วโมงแล้วกับอาการแสนงอนของพ่อหนุ่มกล้ามล่ำลูกตาลตัดสินใจถอดผ้าที่พันตัวเองหลายผืนออกคิดมาแล้วเธอก็หัวเราะดูเอาเถิดพันตัวเธอเหมือนอย่างกับมัมมี่ ไม่ให้ไป ลุกคว้าแขนเอาไว้เขาหวงไม่อยากให้ใครเห็นลูกตาลนี่ โธ่ลูกขานี่มันทะเลมาทะเลเราไม่ลงน้ำมันจะดีหรอ เธอยิ้มอย่างเอ็นดูก่อนจะแกะมือใหญ่ออกเธอถอดชุดคลุมมัมมี่ออกจากนั้นก็พาตัวเองไปนั่งบนตักของเขาผู้ชายอะไรขนาดงอนก็ยังหล่อแล้วแบบนี้จะไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไงกันล่ะ อันที่จริงแล้วความหล่อคือเสน่ห์ขั้นแรกของลุคมันทำให้ลูกตาลเผลอใจให้กับเจ้าชายรูปงามคนนี้แน่นอนว่าความประทับใจแรกคือหน้าตาแต่ถ้าหากมีเพียงแค่สิ่งนั้นมันคงไม่สามารถอยู่กันไปได้นานหรอกมันมีสิ่งที่สองที่เรียกว่าความห่วงใยและปรารถนาดีอยู่ ลุกจะคอยตามเธอตลอดเป็นแบบนี้ตั้งแต่เข้าเรียนด้วยกันพอโตขึ้นเขาก็คอยปกป้องเธอมาเสมอกินข้าวหรือยังเหนื่อยหรือเปล่าไม่สบายไหมมีใครรังแกไหมมีใครพูดอะไรขัดหูหรือเปล่า ทุกคำถามจะออกมาจากปากของลูกมันมากมายจนทำให้เธอตกหลุมรัก ลูกชายของเจ้าสัวทวีคนนี้ ลุกไม่เคยให้ความสนใจใครมากกว่าลูกตาลสำหรับลูกแล้วลูกตาลคือที่หนึ่งเสมอสำหรับคนอื่นเขาอาจจะดูแย่แต่สำหรับเธอลุกจะดีด้วยไม่เคยเปลี่ยนก็มีแค่ตอนที่คุณลอร่าเสียเหตุการณ์นั้นทำให้เขาเปลี่ยนไปนิสัยพาลขึ้นและสุดท้ายเราก็เลิกรากันเพราะเรื่องนอกใจของลูก ว่ายังไงคะสุดหล่อพามาทะเลทั้งทีจะไม่ให้เล่นน้ำเลยหรอ ก็บอกว่าให้ใส่ชุดที่ซื้อให้ไงล่ะ เขาพูดด้วยท่าทางงอนๆแล้วมันก็ทำให้ลูกตาลหัวเราะก็ชุดที่เขาซื้อให้น่ะชุดว่ายน้ำที่ปิดตั้งแต่คอลงมาถึงตาตุ่มลูกตาลใส่แบบนั้นไม่ไหวหรอกร้อนอึดอัดจะตายไป เธอจูบลงบนริมฝีปากอย่างหนาจากนั้นก็บอกกับลูกว่า จะห่วงอะไรนักหนาคะดูคุณสินุ่งแค่กางเกงขาสั้นตัวนิดเดียวฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เล็บของเธอกรีดกลายไปที่แผงอกล่ำสันก่อนจะไล่ลงมาที่หน้าท้องลอนใหญ่ ลองหันไปมองที่สามนาฬิกาสิคะสาวๆพวกนั้นมองพ่อรูปหล่อของฉันตั้งแต่เดินมานั่งที่นี่แล้วนะ พอลุกหันไปตามที่ลูกตาลบอกสาวๆหลายคนโบกมือทักทายเขาคราวนี้ชายหนุ่มประคองเอวของลูกตาลเข้าหาจากนั้นก็จัดการจูบโชว์ซะเลยพวกหล่อนจะได้รู้ลุกคนเนี้ยมีเจ้าของแล้วเด้อ เห็นไหมล่ะ ฉันยังไม่ได้ว่าคุณเลย เพราะคุณหล่อฉันเข้าใจค่ะ ให้เขามองไปเถอะ เพราะยังไง คุณก็เป็นของฉัน ก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าใครจะมองฉันแค่ไหน สุดท้ายพวกเขาก็เอาไปไม่ได้หรอก เพราะตัวและหัวใจฉัน เป็นของคนคนเดียวนะคะพี่ลุก คราวนี้เธอลุกขึ้น ฉุดพ่อหนุ่มกล้ามโตมาด้วยกัน คลื่นทะเลซัดสาดเข้ามาหา สองหนุ่มสาววิ่งเข้าหาคลื่น โดยที่มีลุกประคองลูกตาลเอาไว้ พร้อมๆกันนั้นพวกเธอก็หัวเราะขำขัน ตัวก็เล็กยังจะมาทำเก่งกับคลื่นอีก เพราะรู้ไงคะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะมีคุณคอยดูแลละมั้ง ฉันก็เลยลองกล้าเสี่ยง อ๋อ ตอนนี้ผมกลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้ท่านรองประธานไปแล้วเหรอ ว่าเองนะ ฉันไม่ได้พูดซะหน่อย เธอหัวเราะพาร่างเล็กออกมาจากอ้อมแขนของเขา จะไปไหน ไม่ให้เล่นแล้ว คลื่นลูกใหญ่จะตายไป ลุกแบกลูกตาลขึ้นพาดบ่า ให้กระแสคลื่นพัดเข้าฝั่ง เมื่อขาถึงพื้นก็ตั้งหลักได้ จากนั้นเขาก็แบกเธอขึ้นบนบก ลุก อายคน ลูกตาลหลับตาปี อิตาบ้า ทำแบบนี้ได้ยังไงกันนะ เขาเห็นเธอเป็นนักโทษไปแล้วมั้ง ปล่อยนะ อายคนลุก หิวแล้วอ่ะ ไปหาอะไรกินกันที่ห้องดีกว่า อาหารที่กินนะเหรอ ก็นางเงือกแสนสวยที่แบกพาดบ่าอยู่นี่ยังไงล่ะ นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ